ตื่นยามมื้อเช้า ข้อยก็หาแต่แนวกิน โอ้ยเว้ามาข้อยละวิน สิเฮ็ดหยังกินน้อยพอ เป็นยูทูบเบอร์มันจังมายากกะเดียกะดอ สิเฮ็ดหยังกินน้อพอ สิไปต่อหรือสิเศร้า สวัสดีค่ะพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องเอาที่สบายใจ by นางพี่น้อง กินวนไปพี่น้องมักเฮ็ดหยังก็เฮ็ดมักกินหยังก็เฮ็ดเฮ็ดกินพี่น้องอย่าว่ากันคันว่ากันมันบ่สำบายใจ เมนูนำเสนอมื้อนี้เด้อพี่น้องน้ำตกเนื้อพี่น้องก็แดงใจวายตะยาน ผักกับก็สิมีแบบแตงมีผักอันนี้เด้อพี่น้องผักชีหอมบักทั่วจบพี่น้องทางนี้จบกินแล้วแลนพี่น้องสิบนาทีคือเก่าข้าวเหนียวเป็นกองคือเก่าพี่น้อง ก่อนสิกินเฮาก็มาฟังเพลงของเฮานะพี่น้องนะซ้อมพี่น้องซ้อมก่อนสิฮอดปีใหม่มันต้อง มันต้องโอเคนะพี่น้องมาพี่น้องมาฟัง <laughs> เอาที่สบายใจพี่น้องอย่าว่ากันคันว่ากันมันความดันเกิน <laughs> เพลงเฮานี่ล่ะพี่น้อง ร้องเองพี่น้องเอ้ยแต่งเองร้องเองพี่น้องนักเลงพอบ่ต้องเกรงใจไผ มาฟังพี่น้อง เพลงหยังล่ะเนี่ย เอาที่สบายใจล่ำเตยพี่น้องแต่งเองพี่น้อง ภูมิใจว่าพี่น้องตามซ่อนบ่ จมไปจมมาถือขี้ถือกระบองไม่ได้ <laughs> มันมีแนวผ้าไปอยู่พี่น้อง <laughs> มาเต้ยกันเถิดพี่จ๋า มาเต้ยกันเถิดพี่จ๋าสาวเพียรนภาเอาที่สบายใจซอยฝากกดเซกดไลค์สับคาสับตะไคร้ให้ในเด้อพี่น้อง เอาที่สบายใจยูทูบเบอร์น้องไม่เทิงกินเทิงร้อง ซอยฝากในเด้อพี่น้องซอยฝากในเด้อพี่น้อง ลูกหลานจากเมืองร้อยเกินคุณน่ะลูกคอ ขอบคุณพี่น้องทั้งหลาย ขอบคุณพี่น้องทั้งหลายทั้งหญิงและชายที่กดแชร์กดไลค์สับคาสับตะไคร้ให้เอาที่สบายใจจะไม่ลืมพระคุณที่ช่วยการุณยูทูบเบอร์น้องใหม่ ทั้งกินทั้งลำทั้งร้องทั้งกินละทั้งลำทั้งร้องฝากในเด้อพี่น้องยูทูบเบอร์น้องใหม่ฝากเอาที่สบายใจ เนี่ยเด้อพี่น้อง มวนวนไปพี่น้องกินโบเดียวพี่น้องเขาว่ากินน้ำดอกเกลือพี่น้องเขาหนวกหู <laughs> ผีเจาะปากมาพูด <laughs> โอ้อยู่แบะแบะพี่น้อง <laughs> มวนพี่น้องมวนบอกตรงว่ามวนอยู่ผู้เดียว <laughs> เอาที่สบายใจ by นางสำหรับคนมาเบิ่งใหม่เด้อพี่น้องก็สิมีทั้งกินทั้งร้องเด้อพี่น้องมีเหตุงานมีไปเที่ยวให้ได้เบิ่งพี่น้อง ขอบคุณหลายๆพี่น้องเด้อที่กดแชร์กดไลค์ มาเต้ยกันเถิดพี่จ๋า มาเต้ยกันเถิดพี่จ๋าสาวเพียรนภาเอาที่สบายใจซอยฝากกดแชร์กดไลค์สับขาสับตะไคร้ให้ในเด้อพี่น้องเอาที่สบายใจยูทูบเบอร์น้องใหม่เทิงกินเทิงร้อง ซอยฝากในเด้อพี่น้องซอยฝากในเด้อพี่น้องลูกหลานจากเมืองร้อยเกิน ขอบคุณพี่น้องทั้งหลายขอบคุณพี่น้องทั้งหลายทั้งหญิงและชายที่กดแชร์กดไลค์สับขาสับตะไคร้ให้เอาที่สบายใจจะไม่ลืมพระคุณที่ช่วยการุณยูทูบเบอร์น้องใหม่ ทั้งกินทั้งลำทั้งร้องทั้งกินละทั้งลำทั้งร้องฝากในเด้อพี่น้องยูทูบเบอร์น้องใหม่ฝากเอาที่สบายใจ บายนางแน่เด้อพี่น้อง <laughs> โอเคพี่น้อง เฝ้าพี่น้องเฝ้า <laughs> กินแล้วแลนพี่น้อง วันนี้อากาศเป็นครึ้มๆเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อวานนี่ไลฟ์สดพี่น้องอ่ายากนำอ่าคำว่าตรงลงพี่น้องตรงลงพี่น้องตรงลง หมายถึงเป็นหลุมเด้อพี่น้องเด้อเป็นหลุมพี่น้อง ตรงลงหมายถึงหลุมใหญ่เด้อพี่น้อง แต่งแหลงเด้อพี่น้อง หลุมแต่งแหลงหมายถึงหลุมหน่อยเด้อพี่น้อง <laughs> หลุมแต่งแหลงพี่นี่พี่น้องนี่หลุมแต่งแหลงหน่อยๆสิเขาเอิ้นหลุมหลุมหน่อยๆแต่งแหลง หลุมตรงลงเป็นหลุมที่ใหญ่ๆเด้อพี่น้องหลุมตรงลง ขับรถไปตกหลุมตรงลงนะพี่น้องหลุมใหญ่ <laughs> โอเคพี่น้องมาสัตว์ <laughs> ฟ้าวคือเก่าพี่น้อง <laughs> แดงก็ซื้อดอกว่าเป็นตะย่านดอก น้ำตกพี่น้องมาอยู่นี่บ่ได้กินนอน จับไป เอาขึ้นผมอ่ะ เอาขึ้นก่อน กินหมดไป เฝ้าพี่น้องเฝ้า มื้อนี้มีเจ้าสาว เจ้าสาวมา fitting งานไง เดี๋ยวสิได้บอกพี่น้อง งานไงมันย่านเจ้าสาว สุดบักไงเลย สิมาตัดโตเขา โตเงี้ยวๆสิมาตัดหมองไก่เอิก ท่านสั่ง ค่าเห็ดบ่ต่ำก็ หมื่นห้า ค่าเห็ดได้พี่น้องค่าเห็ด <laughs> ค่าเห็ดบ่ต่ำก็หมื่นห้าพี่น้อง สุดนี่มันยาก หมื่นห้าบาท น้ำตก บักพริกแดงใช่ไหมว่าแบบ ไม่แตง เราไม่เห็นแตงหรอก ไม่หนุนกันด้วย ไม่หนุน ขอบคุณพี่น้องทั้งหลายทั้งหญิงและชายที่กดแชร์กดไลค์มองว่าสิว่าเน้นๆเสียงกดไลค์นะเห็นบ่ได้ ขาดผักกระเดา อันนี้เครื่องไปน้องฝนตก เดินดินหมู่บ้าน <laughs> เก่าติดมือเราเนี่ย เอาที่สบายใจbyนางขอบคุณพี่น้องทั้งหลายเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี กันหลายที่เขามากดไลค์กดมาเบิ่ง ยินดีต้อนรับสู่ขู่สู่คนเด้อพี่น้อง เพจของนางเพียรนภากันบ่จักคนสิบ่รับเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยหม่องนี้ครับ สิอยากมาคุยหยังกันกับมาทางเอาเอาที่สบายใจบ่ายนางเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัย กันบ่ฮู้จักป่ะ คันฮู้จักผู้ใดแอดมารับหมด คันบ่รู้จักก็สิให้ลูกเบิ่งกันมึงรู้จักบ่อันนี้ คันเขาว่าบ่รู้จักก็บ่รับเด้อ <laughs> เพื่อความปลอดภัยมันเอา <laughs> เพื่อความปลอดภัยจากมิจฉาชีพพี่น้อง <laughs> บางฝั่งบางครั้งก็มีฝรั่งนะพี่น้อง ฝรั่งแต่แอดเพื่อนมาก มีเพื่อนเป็นเอ่อคนไทย บ่ฮู้เขาจะเป็นเพื่อนกันได้ไง เพื่อนแบบว่า บ่อั่น ห้างคนกับซุ่มสี่ซุ่มห้าอันนี้ดิ ฝรั่งอ่ะแอดเพื่อนไป อย่าไปรับซุ่มสี่ซุ่มห้าเด้อพี่น้องอันตราย บักใส่สูทผูกไทยน่ะ อันใส่อืม ใส่สูททหารน่ะอย่าไปรับหัวปอดมันเด้อ บักดำอยู่เบื้องหลังอ่ะ <laughs> ไม่ดราม่าเนี่ยบ่ดราม่าพี่น้องบ่ดราม่า <laughs> เว้าสู่กันฟัง ไผแอดข่อยมากก็บ่รับหรอกฝรั่ง มันสิโพดบ้านมามาบักหลังไงข่อยบ่รับหรอก กูรวยแล้วมึงไม่ต้องมาโซ่กูหรอกสอน <laughs> อวดจะหน่อย <laughs> คาดบอกน้ำก้นไปน้อง ตัวซับซ้อน บ่ต้องย้านข่อยอ้วนดอกพี่น้องมัน เอาไว้พอฟังดอก เรื่องทางอะไรล่ะพี่น้องย้านหยังออก มันสิใกล้จะฮอดโคราชแล้วล่ะห้าสิบกว่าแล้ว <laughs> โอเคพี่น้อง เป้า เรื่องกิน เหนื่อยเลย กินวนไป สิได้กินแซ่บแต่ไหลสดอ่ะพี่น้อง คาดว่า เดือนหน้าเนี่ยเราสิได้เฮ็ดงานวันอาทิตย์นำ เปิดก็ร้องเพลงปิดก็ร้องเพลงนะพี่น้องสไตล์ Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang พี่น้อง โอ้ย เมื่อไรก็กินแซ่บซุมื้อบ่ยั่งดอกชีวิต <laughs> ชีวิตบ่ยั่งดอกพี่น้องเมื่อไรก็แซ่บซุมื้อซ้ำแม่มันเถอะ ก็ ฝากเอาที่สบายใจลำเพลินลำเตยลำขอนแก่นนะพี่น้องเด้อสามซิงเกิลพี่น้อง แต่งเองร้องเองพี่น้อง ดนตรีซื้อ <laughs> ซื้อแต่ดนตรีพี่น้อง โอเคพี่น้องมาปิดท้ายด้วยเพลงอ่ะ เอาเพลงออมกบสนักกินหอดมันเนาะ <laughs> หอมผักกะแยง ผู้ใดน้อเฮ็ดออมกบ ฝนตกกบห้องอบอบอยากกินออมกบใส่ผักกะแยง ย่างเข้าตลาดกวาดสายตา ผักกะแยงยังโดนหลายปวดขาปวดแข้งโอ้ยผักกะแยงจากอยู่ไสนอ โอเคพี่น้อง <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ ซับสไครบ์เอาที่สบายใจ by นางเด้อพี่น้องทาง YouTube เด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายปูนๆ